สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 21 พฤศจิกายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ลดลงไป 10 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,723.60 มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,721.80 แล้วก็ 1,736 นะคะ ราคาทองคำปิดลดลงหลังจากคำแถลงการของนายเบน บานันเก้นะคะ ที่ ออกมาพูดว่าถ้าหากสภาคองเกรสไม่สามารถผ่านกฎหมายด้านการคลังเพื่อแก้ปัญหา หน้าผาการคลังหรือว่า fiscal cliff ได้เนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนักนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นการกดดันให้สภาคองเกรสเนี่ยรีบ เจรจากันให้สำเร็จนะคะ แล้วก็สามารถออกกฎหมายออกมาได้นะคะ ในเรื่องของ ภาษีแล้วก็การใช้จ่ายรัฐบาลนะคะไม่ใช่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ทางรายจ่ายของสหรัฐเนี่ยก็จะลดลงไป 600,000 ล้าน US ดอลลาร์แล้วก็ต้องขึ้นภาษีด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวได้ ก็จริงๆข่าวนี้ ถ้าหากว่ามองทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ราคาทองคำน่าจะเป็นบวกแต่กลับเป็นลบนะคะ ก็คือนักลงทุนกังวลแล้วก็เทขายทองคำออกมา นอกจากนี้ราคาน้ำมันที่ปรับลดลงก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำด้วยนะคะ ก็คือทาง สหรัฐได้ส่งฮิลลารีเข้าไปที่อิสราเอลนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ยุติสงครามในฉนวนกาซานะคะ ก็มีแนวโน้มว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวลดลงได้อีก ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำได้นะคะ ส่วน ในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันหยุด Thanksgiving Day หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้านะคะ นักลงทุนก็อาจจะมีการปิดสถานะป้องกันความเสี่ยงไป และในคืนนี้เนี่ยก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างมาก เพราะว่าในวันพฤหัสและวันศุกร์ไม่มีการประกาศตัวเลขนะคะ ก็ออกมาพร้อมๆกันในวันพุธนะคะ ก็เลื่อนบางตัวก็เลื่อนขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังความผันผวนในช่วงการประกาศตัวเลขสหรัฐในคืนนี้นะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ช่วง สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ในเรื่องของประเด็นกรีซนะคะ ก็ยังเป็น ปัจจัยบวกต่อราคาทองคำอยู่นะคะ เรื่องที่ กรีซจะได้รับเงินช่วยเหลือ แล้วก็จะมีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อช่วยให้กรีซเนี่ยทำได้ตามแผนนะคะ ก็คือลดหนี้ให้เหลือ 120% ของ GDP นะคะ ภายใน 8 ปีข้างหน้า ในบรรดามาตรการต่างๆ ก็มีในเรื่องของการพักจ่ายดอกเบี้ย 10 ปี แต่ ในเรื่องของความชัดเจนนี่ก็คงต้องรอการประชุมทางยูโรโซนในวันที่ 3 ธันวาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้าน IMF ก็ยังยืนยันนะคะว่ากรีซจะต้อง ลด หนี้ให้ได้ภายในปี 2563 นะคะ แต่ทาง EU เนี่ยยินยอมให้กรีซยืดหนี้ได้อีก 2 ปีนะคะ เป็นปี 2565 ทางด้านสเปนนะคะ ก็เปิดทางให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ ตั้งเป้าหมายที่จะลด ยอด ของบ้านที่สร้างนะคะ ยอดที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อที่จะฟื้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ ส่วนทางด้านฟินแลนด์ก็ต้องการ ที่จะยืดเวลาชำระหนี้ให้กับกรีซนะคะ แต่เห็นว่าไม่ควรที่จะให้เงินเพิ่มกับกรีซอีกนะคะ ส่วนทางด้านสภาทองคำโลกก็เปิดเผยว่าไตรมาส 3 นะคะ แบงก์ชาติทั่วโลกก็ยังซื้อทองคำเป็นทุนสำรองเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเกรงว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าลง แต่ดูตัวเลขแล้วก็ยังซื้อในปีนี้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ มียอดอนุญาตก่อสร้างบ้านที่เพิ่มขึ้นนะคะ 0.87 ล้านนะคะ แต่ตัวเลขสร้างบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง 890,000 ยูนิตนะคะ ดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ส่วนดาวโจนส์นะคะ ปิดลดลงไปเล็กน้อย 7.50 จุดนะคะ SPDR ถือทองเท่าเดิมนะคะ ค่าเงินยูโรมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าลง เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ เมื่อคืนก็ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 1,735 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ผ่าน ก็ยังดูว่าบริเวณแนวต้าน 1,735 1,740 เนี่ยยังเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งนะคะ คืนนี้ถ้าหากว่าชนอีกครั้งหนึ่งก็นักลงทุนที่เปิดลองไว้ก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีวันหยุดในวันพรุ่งนี้นะคะ นักลงทุนในตลาดสหรัฐก็อาจจะปิดสถานะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาก็ยังมีนะคะ แนวรับแรกเราก็มองที่บริเวณ 1,720 นะคะ ถัดมาก็บริเวณ 1,715 แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,705 ก็ถ้าลงมาอยู่ในโซนแนวรับตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ แล้วก็ ถ้าขึ้นไปบริเวณแนวต้านก็ปิดทำกำไรนะคะ ยังมองว่าบริเวณแนวต้าน 1735 1740 ก็ยังค่อนข้างแข็งนะคะ อาจจะไม่สามารถผ่านได้ในคืนนี้นะคะ สรุปแนวรับนะคะ 1720 1715 แล้วก็ 1705 แนวต้าน 1735 1740 แล้วก็ 1755 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ